นี่ อีแม่ก็ไปรื้อนะคะ ได้ที่นอนมาอันนึง เป็นที่นอนที่อีแม่สั่งซื้อไว้ให้พี่ฮังก่อนที่พี่ฮังจะจากไป แต่ว่าพี่ฮังไม่ทันได้ใช้มันมาถึงทีหลัง นะ ก็เลย เอามายกให้โค นะ ลืมไปเลยว่ามีอันนี้ เพราะว่า อันนี้มันเล็กไปอ่ะเนี่ย สั่งมาใหม่ อันนี้เป็นที่นอนที่แบบสั่งไว้พี่ฮัง อันนี้ก็ขออนุญาตพี่ฮังยกให้น้องโคแล้วกันนะ อืม อ้าว โคเอ้ย นี่ เดี๋ยวแม่ใส่ที่นอนใหม่ให้ แป๊บนึง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่กันมือเดียวไม่ได้ นี่ ใส่แล้ว โอ้ดีใจเลย เอ็กโอน่ะ ฮะ อืม ที่หมอนที่นอนใหม่นะลูก เอา คือมันมันค่อนข้างแบบ fit space ตรงนี้นิดนึง เออ แต่ก็ใส่ได้อยู่ เอาโคลองเข้าไปนอนสิ เออ เป็นยังไงมั่ง ดีไหม ดีป่ะ เออ ที่นอนนะ เออ โคก็เอาไปนอนนะลูก อืม มันดีกว่าอันเก่าแหละอีแม่ว่านะ แต่ใส่เดี๋ยวใส่ให้ไปสองอันเลย โคก็เอาไปนอนสองอันเลยละกัน เดี๋ยวนี่เอาไปลองนอนอีกอันหนึ่ง เออ โอ้ยเบาะนอน โอ้ เอา นี่ เต็มที่เลย อืม โอ้ ดีใจเหรอ ได้ที่นอนใหม่ เอ็กโอ ลูก อืม พี่ฮังก็ยกให้โคนะ นี่ พี่ฮังเขาไม่มีโอกาสได้ใช้ นะ แต่ว่าพี่ฮังก็มีที่นอนดีๆเยอะแล้ว ตอนอยู่กับอีแม่ พี่ฮังก็แบ่งให้น้องโค โอเคป่ะ อืม โคก็รับช่วงต่อไป ดีนะอีแม่ไปเจอมาเนี่ย สั่งซื้อมาตั้งนานแล้ว อืม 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 นอนซะ เออ นี่ โอ้ ที่นอนอลังการเนี่ย อืม เป็นเจ้าชายเลยเห็นนะ มีตุ้งติ้งด้วย อืม โอ้ ดี มะขามเราทำอะไร อืม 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 นี่มะขามเอ้ย ปานอีก อืม ไป ปาน เออ โอเควะ โอเคเนาะ นอนเนาะ เออ เออ พี่ฮังให้โคแล้ว โคนอนเลย โอเคนะ บาย